ช่วงนี้ลมฟ้าลมฝนมาบ่อยนะครับ มะม่วงแก้มแหม่มก็หล่นเป็นว่าเล่นเลยครับ ในส่วนที่หล่นแหม่เราก็เอามาเก็บรวมๆไว้ จากนั้นก็นำมาล้างน้ำให้สะอาด เพราะ ก่อนที่เราจะ ทำเป็นมะม่วงกวนนั้น เราต้องล้างเอาเศษผงเศษดินที่มันหล่น ออกให้หมดนะครับ เวลากวนแล้วจะได้ไม่มีปัญหา การ ล้างก็ น้ำหนึ่งน้ำสองก็พอแล้วครับถ้าไม่เปื้อนมาก หลังจากนั้น ก็นำมะม่วง บางคนก็เอามาปอก แต่สำหรับลุงยิ้มไม่ปอกแล้วครับฝานเลยครับ ฝานเป็นแผ่นๆ พอได้ที่เสร็จแล้วก็ควักเอาเนื้อในของมะม่วง ส่วนเปลือกนั้นก็ทิ้งไป นี่คือเนื้อในของมะม่วงที่เสร็จแล้วนะครับพร้อมที่จะเอาไปปั่น ในกรณีที่อาจจะมีธุระเร่งด่วนเราก็แช่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้ นะแต่ถ้าสำหรับผู้ใดไม่มีธุระเร่งด่วนอะไรไปไหน เราก็ปั่นทีเดียวเลยแต่สำหรับลุงยิ้มมีธุระก็เลยต้อง แช่ตู้เย็นไว้พอเสร็จธุระ ก็เอามาปั่นครับในเครื่องปั่น นี่ก็คือกรรมวิธีที่กำลังจะปั่น เนื้อมะม่วงนะให้ แหลกเป็นน้ำเลยละครับนะเป็นน้ำโจ๊กเลยแล้วก็เทใส่รวมๆไว้ในหม้อ หลังจากได้ที่ได้ทางแล้ว เราก็เอามาตั้งเตากวนครับ ซึ่งจะมีเครื่องปรุงอะไรบ้างก็แล้วแต่ความชอบไม่ชอบของแต่ละคนนะครับ บางคนก็เติมเกลือเติมน้ำตาลเติมแบะแซบ้างหรือบางคน ไม่เน้นหวานมากก็ตัดน้ำตาลแบะแซไปเอาความหวานใน มะม่วงแทนก็ได้การกวนก็กวน จนกระทั่ง เนื้อของมะม่วงนั้น ค่อนข้างข้น พอ กวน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 คนได้ที่ เราก็ยกลง ให้ เนื้อมะม่วงนั้นเย็นสักพักหนึ่ง หลังจากผ่านขั้นตอนในการกวนเสร็จแล้ว เราก็นำเนื้อมะม่วงที่กวนนั้นเอามาผึ่งแดด โดยมีวัสดุ เป็นพลาสติกหรืออื่นๆใดก็แล้วแต่บางคนก็จะดัดแปลงเป็นลวดลายนั่นนี่ ครับนี่คือผลประโยชน์ของมะม่วงกวนซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ควรจะอนุรักษ์ไว้นะครับ